ไม่แจ้งหรือยังเนี่ย อ้าวยังไงนะพี่สวัสดี
เอาเนี่ยเด็กที่อะไรเนี่ย เด็กไหมเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวออกซิเจนด้วย
อะไรไม่ติดแล้ว
เจอโค้งเนี่ยผมต้องระวังแล้ว
เออ
ตั้งส่งมอมาด้วย
อ่าเพราะลงมาโน่นก็ได้จังหวะพอดีเลย
โอ้ยหมายถึงไอ้คนนู้นก็ลงมอ ไอ้คนนี้ก็ลงมอ
ออกจากโรงงานเอาละ
เออ
สุดเกียร์แล้วสุดเกียร์แล้ว
เออ
ห้าเกียร์ก็ห้าเกียร์แล้วทีนี้
อืมคน
แต่แต่ในใจผมนะ ผมคิดว่าต้องมีคนใดคนนึงแหละ เปิดไฟสูงมองไม่เห็นทาง เพราะผมเคยเจอโค้งเนี่ย
อืม
เนี่ย
คือขับ
ต้นต้นมะหมกเนี่ยเมื่อเมื่อก่อนมันมีต้นมะหมกใหญ่ใหญ่
อ๋อ
เนี่ยอยู่เนี่ย
อืมคาดคาดว่าอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
ผมในในความคิดของผม
ในฐานะที่เคยขับรถเส้นนี้อยู่ตลอด
ผมขับอยู่ตลอด ผมก็วิ่งพ่วงรถอ้อยผมก็เพิ่งจะไปจอดเหมือนกัน
อืม อ๋อ